สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ พบกับผมอีกแล้วนะครับบ่าวเอกพาซ่อม วันนี้ก็ยังอยู่ที่โรงแรม แถวๆถนนศรีนครินทร์นะครับ อีกหนึ่งวันวันนี้เข้ามา ซ่อมแอร์นะครับ เพราะว่า ได้เช็คไปแล้ว แล้วก็เจอการเสียแล้ว แล้วก็เอาไป ไปซ่อมกลับมานะครับ จะมาประกอบ วันนี้เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศ หน้างานนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ ตอนนี้อยู่หน้าห้องนะครับ ตัวนี้ดูจากไฟร้อนเป็นเซ็นทรัลนะครับ เป็นเซ็นทรัลแอร์นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะครับว่า เป็นยังไง อันนี้ชุดแผงที่ ไปซ่อมมานะครับ ก็เดี๋ยวจะมาติดตั้ง วันนี้ไม่ได้มา แนะนำ ไม่ได้มาแนะนำเรื่องการซ่อมนะครับ แต่จะให้ดูบรรยากาศการทำงาน ข้างในจะเป็นแพ็กเกจนะครับ เป็นแอร์แพ็กเกจ สำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นภายในนะครับ เห็นแต่ตัวรูปทรงเหมือนตู้นะครับ ภายในก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวส่องไฟฉายให้ดูนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโบนะครับ โบแล้วก็จะเป่าดูดอากาศเข้าด้านหน้า แล้วก็ เป่าออกมา ด้านบนนะครับ อันนี้ก็สภาพการใช้งานก็พอสมควรนะครับ แล้วทีนี้ผมจะ ติดตั้ง ชุดควบคุมรีโมทเข้าไปนะครับ แล้วก็มาเทสกันว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวดูบรรยากาศ การทำงานนะครับ วันนี้ <laughs> ไม่ได้มาแนะนำวิธีซ่อมนะครับ แต่ว่าจะให้ดูบรรยากาศการทำงานการซ่อม เพราะว่าตัวนี้มันเป็นอาการค่อนข้างที่จะ ยากนิดนึงนะครับ ก็เลยไม่ไม่ได้แนะนำ เพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะแนะนำอาการที่ ทุกท่านสามารถนำแก้ไขได้เองที่บ้านนะครับ หรือว่าตรวจเช็คได้เอง แต่ว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะ ลึกนิดนึง ก็เลย ไม่ขอแนะนำดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าแนะนำไปบางท่านก็อาจจะ ดูแล้วอาจจะเบื่อนะครับ เพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ซึ่งอยู่ในแผงนะครับ ซึ่งต้องมาวัดค่าเยอะแยะมากมายนะครับ ตัวนี้ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเขาจัดการนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยว ต้องถอดหน้าตัวนี้ออกมาก่อน แต่ค่อนข้างมืดนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ขอไฟนะครับ เพราะว่า ไฟต้องสั่งต้องต้องสั่งมาจากแคชเชียร์ นี่เราเปิดไฟหน้าห้องติดไหมพี่
หน้าห้อง
อ่ะลองปิดก่อน อ๋อติดอยู่ติดอยู่ โอเคโอเค ก็เดี๋ยวจะประกอบเข้าไปเลยนะครับ ชุดนี้ก็ ติดซ็อกเก็ตก่อน ตัวนี้ก็จะเป็นลายเมทัล เมทัลสีขาว บรรยากาศอยู่ในโรงแรมนะครับ อันนี้สายพัดลมครับสามเส้น low medium high เลย
ใส่จอยังอะ
ยังเลยพี่
ให้เห็นบนหน่อย
น็อตพอป่ะ
อ๋อ
มันพอจะหยิบให้
ปุกมัน
รื้อล้างทำไมเนี่ย ทิ้งขว้างเนี่ยออกติดฝนโป่งนี่ หาน้ำทิ้งอยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ข้างบนแน่
ใช่
เราต้องเอาชุดนี้ออก
ต้องถอดนะ
ต้องลง
อันนี้ยัดตรงนี้
ใหญ่เหมือนกันนะ ถือว่าไม่ธรรมดา
ไม่เย็นเลย ป่าสวยอะดูนี่
อ่ะพอก่อนแล้วก็ติดจะดูการการทำงาน
ขอไฟ เออว่ามันหายไปแล้ว
ตอนนี้ก็ เรียบร้อยนะครับสำหรับประกอบชุดควบคุมรีโมทนะครับหรือว่าแผงชุดควบคุมแผงรีโมทก็ เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาเปิดทดลองนะครับเดี๋ยวต้องขอไฟจากทางแคชเชียร์ เพื่อให้ เพื่อปล่อยไฟมาในห้องนะครับ เชียร์ปล่อยไฟมาแล้วนะครับ ชุดข้างในเดินนะครับโบเดิน อ่าเดี๋ยวทดลองก่อนถ้า โอเคเรียบร้อยแล้วก็เช็ดทำความสะอาดนะครับเมื่อแคชเชียร์ปล่อยไฟมาก็จะมี ไฟมาในห้องนะครับ สวยงามนะครับ ก็ ทีนี้ด้านนอกนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า ทำงานหรือยังนะครับ แต่ถ้าเสร็จนี่เราก็ไปห้องอื่นต่อนะครับวันนี้มีภารกิจ ในการทำงานอยู่หลายห้องนะครับก็คือ ล้างทำความสะอาด คลีนตามรอบนะครับก็ เป็นภารกิจ ในการทำงานวันนี้ก็จะได้กี่เครื่องก็ยังไม่ทราบนะครับเดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่ง
อ้าวมาแล้ว
อันนี้ก็มีพี่ๆทีมงานไพศาลแอร์นะครับ กับผมอีกหนึ่งคนเป็นสามคนนะครับทำงานทีมงาน สามคนเดี๋ยวรีวิวรถ เราดีก่อนดีกว่านะครับเพราะว่า รถช่างแอร์ <laughs> เป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวให้ดู ดู
อ้าวเห็นเห็นอะไรเนี่ย
เครื่องไม้เครื่องมือครับ รกมากนะครับ ก็ตามภาษารถช่างนะครับก็เป็น พื้นฐานนะครับทุกอย่าง ต้องพร้อมเมื่อถึงหน้างานนะครับก็เอาบรรยากาศมาให้ชมนะครับ ก็ต้องขออภัยวันนี้ไม่มีบรรยากาศการทำงานนะครับเอ่อโทษทีนะครับไม่มีบรรยากาศการซ่อม เดี๋ยวก็จะให้ดูบรรยากาศของ หน้างานนะครับ ก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ ครับ ก็ฝั่งนู้นก็จะเป็น พื้นที่ของโรงแรมนะครับก็ให้ดูบรรยากาศคร่าวๆนะครับวันนี้ช่วงเช้าอยู่นะครับยังไม่มีแขก ห้องก็ยังเปิด โล่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับว่าข้างใน แอร์เดินหรือยังนะครับ ยังไม่เดินนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ว่าที่เราซ่อมมาจะได้ผลไหมนะครับ อันนี้ก็จะปิด ปุ่มไว้นะครับ เพื่อป้องกัน การกดผิดกดถูกนะครับก็ เอาโปรแกรมเดียวจากแคชเชียร์นะครับเราเปิดแล้วก็เย็นเลย เรามาดูข้างนอกนะครับว่าคอมเดินหรือยัง เดินแล้วนะครับ คอยร้อนเดินแล้ว เพราะว่าอาการที่เราซ่อมมาคือ มัน ไม่สั่งงานนะครับเดินแต่ตัวในตัวนอกไม่เดินเพราะว่าแผงรีโมทมันช็อตนะครับมันช็อตก็เลยถอดไปซ่อม ทีนี้ซ่อมเสร็จแล้วก็เลยเอามาติดตั้งนะครับแล้วก็ทดลอง พอเสร็จห้องนี้เดี๋ยวเราจะเปิดทิ้งไว้ลอง ว่าเย็นปกติไหมตัดต่อปกติไหมแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำงานห้องอื่นต่อนะครับตอนนี้มีแผนเขาเรียกว่าแผนล้างนะครับก็คือ ล้างเป็น หน้ากระดานก็คือตามแผนก็คือล้างทุกห้องนะครับก็คือไล่ล้างมาเรื่อยๆ จากตอนนี้ก็ล้างไปได้ประมาณสักเกือบเกือบยี่สิบห้องแล้วนะครับก็ เหลืออีกอยู่ประมาณสัก ยี่สิบกว่าห้องน่าจะได้นะครับวันนี้ก็คงไม่เสร็จครับก็เอาไว้วันอื่นค่อยมาใหม่ ครับวันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศการทำงานนะครับไม่ได้ <laughs> ไม่ได้มาแนะนำในการซ่อมเอาให้ดูบรรยากาศการทำงานครับ มีเจ้าของพื้นที่มาตรวจสอบด้วยนะครับ ต้ม เรียบร้อยนะครับแอร์เดินเรียบร้อยเดี๋ยวเรา ไปเริ่มงาน กันต่อนะครับ เดี๋ยวผมไปเริ่มงานต่ออันนี้ก็เดี๋ยวจะไปห้องข้างในนะครับที่อยู่ด้านใน ก็ที่อยู่ด้านในนะครับเดี๋ยวเข้าไปล้างนะครับสำหรับวิดีโอนี้ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับบรรยากาศของบ่าวเอกพาซ่อมในวันนี้ครับพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ